สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook นะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำไฮไลท์ให้กับ Facebook Story กันเลยค่ะ วิธีการทำปุ้ยจะทำให้ดูเป็นสองแบบนะคะ วิธีการแรกก็คือเราทำจาก Facebook Story ของเราที่มีอยู่นะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะ อย่างแรกมาที่แอป Facebook นะคะ คลิกไปเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าหลักให้เพื่อนๆมาที่รูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะคะ แล้วก็มาที่จุดสามจุดตรงนี้ อ่า ในส่วนนี้ก็ให้เรามาเลือกที่คลังตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาที่คลังสตอรี่นะคะ ตรงนี้เราจะต้องมีการแชร์สตอรี่ของเราใน Facebook ก่อนนะคะ เราถึงจะมีคลังสตอรี่แบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่เคยสร้างสตอรี่เลยเขาก็จะไม่มีคลังสตอรี่ให้เรานะคะ เมื่อเรามาหน้านี้แล้ว ก็ให้เรามาเลือกนะคะว่าเราต้องการทำไฮไลท์ให้กับสตอรี่ตัวไหน พอดีว่าของปุ้ยมีอยู่ตัวเดียวนะคะ ก็เมื่อเลือกได้แล้วใช่ไหมคะ ก็มาคลิกที่รูปตรงนั้นเลยค่ะ อ่า เมื่อเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ เราจะเห็นรูปดาวตรงนี้ ก็ให้เรามาคลิกตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีให้เราเลือกว่าเราต้องการที่จะเพิ่มไปยังส่วนไหน ก็คืออันนี้จะเป็นตัวไฮไลท์อันเก่าของปุ้ย หรือว่าเราจะทำเป็นคอลเลกชันแนะนำใหม่นะคะ อ่า เดี๋ยวปุ้ยเลือกเป็นตัวแนะนำใหม่นะคะ ต่อมาก็มาตั้งชื่อให้กับคอลเลกชันของเรานะคะ เมื่อเราตั้งชื่อแล้วก็ให้เรามาเลือกที่บันทึกตรงนี้นะคะ อ่า ระบบเขาก็บันทึกตัวไฮไลท์ให้เราแล้ว เดี๋ยวเราย้อนกลับออกไปนะคะ ย้อนกลับออกไปนะคะ แล้วก็ย้อนกลับออกไป อันนี้จะเป็นหน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ ให้เราเลื่อนลงมา อ่า เราจะเห็นตรงนี้ ตัวที่เราทำไฮไลท์สตอรี่บน Facebook ของเราเมื่อกี้ค่ะ เขาก็จะมาอยู่ตรงนี้ หากต้องการจะเพิ่มก็สามารถมาคลิกบวกตรงนี้เพิ่มอีกได้นะคะ เดี๋ยวไปดูอีกวิธีหนึ่งนะคะ ให้เรากลับไปที่หน้าหลักของ Facebook ของเราค่ะ แล้วก็มาเลือกที่สร้างสตอรี่ตรงนี้นะคะ อันนี้เพื่อนๆก็มาสร้างสตอรี่กันนะคะ ว่าต้องการสร้างแบบไหนจากข้อความเพลงหรือว่าจากรูปแกลเลอรี่ของเราอะค่ะ ตรงนี้ เดี๋ยวปุ้ยจะขอสร้างจากคลังรูปภาพนะคะ ก็เลือกขึ้นมาหนึ่งรูป แล้วก็เรามาตกแต่งอะไรให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็มาเลือกที่คำว่าแชร์นะคะ ตอนนี้สตอรี่ของเรากำลังแชร์อยู่ใช่ไหมคะ แชร์เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้เรามาคลิกที่รูปเลยนะคะ แล้วก็ในหน้านี้ให้เรามาคลิกที่รูปดาวตรงนี้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ว่าเราต้องการที่จะเพิ่มไปยังส่วนไหน ต่อรูปอันเก่าที่มีอยู่หรือว่าเป็นคอลเลกชันใหม่ค่ะ มาตั้งชื่อเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาเลือกที่บันทึกตรงนี้ค่ะ แล้วก็ปิดออกไปนะคะ เราเข้าไปดูที่รูปโปรไฟล์ของเราได้เลยค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ อ่า จะเห็นว่าเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นวิธีการทำไฮไลท์สตอรี่ให้กับบัญชี Facebook ของเรานะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ